มาสอนโหลดฟอนต์ลายมือน่ารักน่ารักเอามาใช้เปลี่ยนในมือถือกันค่ะ วันนี้จะมาสอนโหลดทั้งหมด 3 แบบ ถ้าใครยังโหลดฟอนต์ไม่ได้ ยังเปลี่ยนฟอนต์ไม่ได้ ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ มีวิธีสอนแก้ไว้ให้แล้วนะคะทำได้แน่นอน โหลดฟอนต์อย่างแรกแล้วเข้า Play Store ก่อน ค้นหา แอป Z Font ใครยังไม่ได้โหลดก็โหลดนะคะแล้วพอโหลดมาแล้วก็ กดออก ไปกดเข้า Google ค่ะ พิมพ์ค้นหา พิมพ์ตามในคลิปได้เลยนะคะ แล้วกดอันแรกค่ะ กดเข้าไปเลย ตรงนี้นะคะ ซูมเข้าไป กดซูมเข้าไป มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ กดดาวน์โหลดค่ะ มันจะขึ้นมาแบบนี้ให้กดดาวน์โหลด แล้วฟอนต์แบบที่สองให้พิมพ์ ตามนี้เลยนะ กดเข้าเว็บแรกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทำแบบเดิมเลย คือกดดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็มาโหลดแบบที่3ต่อ พิมพ์ตามนี้ เว็บแรกเหมือนเดิมค่ะ กดเข้าไป เสร็จทั้ง3แบบแล้วนะคะ ทีนี้ก็กดออก แล้วกดเข้าแอป Z Font แล้วก็เลื่อนตรงแถบเมนูด้านบนนะคะ เลื่อนไปทางซ้าย เราจะเจอคำว่า local ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ กดแตะเข้าไปเลย จะเห็นวงกลมนะคะ ตรงนี้ให้แตะ มันจะเข้ามาในแฟ้มนะคะ เพื่อให้เราเลือกฟอนต์ที่เราโหลดมา ให้เพิ่มเข้าไปในแอป Z Font นะคะ
จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลด เลื่อนค่ะ อ่ะ สามฟอนต์นี้นะคะที่เราดาวน์โหลดมา ลองเปลี่ยนฟอนต์แรกก่อนนะคะ คือฟอนต์นี้ Amycute อันนี้นะคะ กดติ๊กถูก กดตกลง มันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราสามารถลองพิมพ์ดูก่อนได้ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นภาษาไทย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเราโอเคแล้วก็ กดเสร็จค่ะ เลือกรุ่นมือถือของตัวเอง กดคำว่า new กดคำว่า change font นะคะ ตรงนี้
มันจะพาเราเข้ามาใน iTeam กดภายในเครื่อง แล้วกดแบบอักษรภายในเครื่อง ฟอนต์ที่เรา โหลดมามันจะอยู่ตรงนี้นะคะ กดปรับใช้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ ฟอนต์มันก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เปลี่ยนไปแล้วฟอนต์ นี่คือตัวอย่างฟอนต์แบบที่หนึ่งนะคะ อยากลองเปลี่ยนเป็น
อีกสองแบบที่เราโหลดมาเหมือนกันแล้วก็ทำแบบเดิมเลยค่ะ
แบบที่สองนะคะ คืออันนี้กดติ๊กถูก กดตกลง ลองพิมพ์ก่อนได้ค่ะ มันจะเป็นประมาณนี้ กดเซต เลือกรุ่นมือถือของตัวเองนะคะ กด new change font ทำแบบเดิมเลยค่ะ ฟอนต์เปลี่ยนไปแล้วนะคะ รูปแบบเปลี่ยนไปแล้ว นี่คือตัวอย่างฟอนต์แบบที่สองค่ะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนรูปแบบที่3ค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย นี่คือตัวอย่างฟอนต์แบบที่3ค่ะ เปรียบเทียบฟอนต์ทั้ง 3 แบบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ